สวัสดีครับเช้าแล้วครับ เรามาดูเด็กขี้เศร้ากันนะครับ ดูเด็กขี้เศร้านอนตูดโด่งเลย เด็กขี้เศร้าสิครับเนี่ย เด็กขี้เศร้า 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 เด็กขี้เศร้านอนตูดโด่งเลย ดูสิ ไม่ตื่นสักทีไปอาบน้ำกันเร็ว คนนี้ตื่นมาก็ดูแต่ iPad จะตกหรอก
แล้ววี วี
เมย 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 ทิมเมอร์ ตื่นได้แล้วลูก เมื่อคืนนอนดึกเหรอ หืม ทิมเมอร์ครับเมื่อคืนนอนดึกเหรอ ทิมเมอร์ เมื่อคืนสงสัยจะนอนดึกไปหน่อยเด็กคนนี้ เช้าเลยมาไม่ค่อยอยากจะตื่นเลย Tammy ระวังตกนะลูกนะ ทิมเมอร์ ทิมเมอร์ครับ ทิมเมอร์ครับ มีสระว่ายน้ำไหมครับ
นี่
สระว่ายน้ำด้วยเหรอไหนอะ
แต่ว่ามันยังไม่มาหนูเพราะว่าเราต้องดูไปไกลๆ เพราะว่า
สุดเหรอครับไม่สุดหรอก ดูผมหนูสิ คนตื่นนอนมาใหม่สวยไหม สวยไหมครับ คนตื่นนอนมาใหม่ๆสวยไหม สวยหน้าสดไหม หน้าสดเลย
เตียงนอน แล้วก็หมอน
เปิดทีวีไหมคะ เปิดอ่ะให้มันเปิด
ก็มีทีว
เปิดดูสิครับเปิดเปิดเป็นไหมอ่ะ
ี ไม่เปิด
เปิดตรงไหนตรงที่เป็นแดงครับข้างบน บนสุดเลยฝั่งนี้ นี่แหละครับ เปิดแล้วหนูก็รอดูว่ามันติดไหม ติดแล้วติดแล้วไฟเขียวพรึบเลยนะ ติดแล้ว
ก็ นี่แบบนี้ก็หลับ
ก็แล้วครับ
ความจริงหลับ ที่หมอมัน บอกว่าไม่ไหว
ต่อไปนอน
ครับตื่นแล้วดูสิ เด็กคนนี้ตื่นแล้ว ว่าไงครับ
ไอ้เสือ
อืมอะไรครับอืม ตื่นได้แล้วครับเราอะ นอนเยอะกว่าเขา อืม นอนเยอะกว่าเขาตื่นได้แล้วเร็วไปอาบน้ำ อืมอะไรอะเปิดไฟเหรอ ไปเปิดสิ ไป
No, no, no.
แล้วก็มาอาบน้ำไป ฮะเอาเอาเอาจ้อง iPad ละ จะเอาอะไรดี อืม ไปอาบน้ำลูก ดูไม่ได้ครับ ตื่นเช้าจะมาดูแต่ iPad ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ เก็บเก็บเก็บลูก เก็บครับเก็บครับ เก็บครับเก็บเลย เก็บเลยเก็บเลยมาอาบน้ำ เร็ว